สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเผือกนะครับ เผือกหอมนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับปลูกไว้กินเองนะครับ มื้อนี้ ก็แล้วจากดำไร่ดำนานะครับได้ขึ้นมาเอาหญ้าเผือกนะครับ แล้วก็ที่มาเว้าถึงเรื่องเผือกนะครับ จั่งใดจั่ง ได้เอาเผือกมาขยายปลูกไว้นะครับ ย้อนไปเมื่อสองปีขึ้นหลังนะครับ น้องสาวผมขึ้นบ้านใหม่นะครับได้ไปซื้อหัวเผือกมานะครับ ไปซื้อหัวเผือกหอมมานะครับหัวหนึ่ง มาเฮ็ดของหวานนะครับบัดที่นี่ปาดหัวออกนะครับ ปาดหัวเผือกออกผมก็เลยเอาหัวเผือกนะไปเหน็บไว้นะครับ ไปเหน็บไว้พอดีว่าเพิ่นเกิดนะครับ เกิดแต่ขึ้นมางาม บ่มีผู้ใดกินนะครับบัดนี้ บัดที่นี่อยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้านถมทีนะครับถมทีขึ้น ผมก็เลยดึงออกจากในบ้านนะครับมาไว้หน้า มาถิ่มไว้หน้าเพิ่นก็เลยแพร่นะครับแพร่ไปไกลเลยบัดนี้ บัดที่นี่มันถึงช่วงเกี่ยวข้าวพอดีนะครับเผือกมันได้อายุมันพอดีปีไก่ ผมก็เลยขุดขึ้นมานึ่งกิน เออ หอมแซ่บครับพี่น้องบัดนี้ ก็เลยเริ่มเพาะมาแต่พุ่นเลยนะครับบัดนี้ ผมก็เลยเริ่มเพาะลูกเผือกมาแต่พุ่นบัดที่นี่ปีนี้ก็ได้ได้เอาเขามาขยายนะครับ เผือกอยู่นี่เป็นเผือกหอมนะครับจากเผือกหัวเดียวนะครับพี่น้อง ผมได้เผือกประมาณเกือบยี่สิบกว่าต้นนะครับอยู่ในนี่ เผือกหัวเดียวสามารถให้ลูกได้ โอ้หลายนะครับเนี่ย ขนาดปีนี้เป็นปีที่สองปีที่สามนะครับเนี่ย จากเผือกหัวเดียวนะครับเพิ่นให้ลูกมา เพราะว่าเผือกเวลาเฮาปลูกแล้วนะครับเวลาเบิดอายุเพิ่นนี่ใบเพิ่นสิเหี่ยวลงแต่ว่าใต้ดินนะมันจะมีลูกเผือกนะครับลูกเผือกเป็นก้อนน้อยๆนะพี่น้องก้อนเท่าโปมือนี่นะครับ แล้วเวลาถือฝนนะครับช่วงฝนมา เมษาพฤษภาเพิ่นก็สิโป่งขึ้นมาคือเก่านะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยที่ผมเอามาปลูกนี่มีแต่ลูกเผือกเบิดนะครับเนี่ย โป่งขึ้นมาบัดนี้นี่เฮาก็สามารถ ขุดมานะครับมาเหน็บขยายได้นะครับ <coughs> นี่นะครับ จากปีที่แล้วนะครับที่ผมหนึ่งลองกินเบิ่งนะครับมันเป็นเผือกหอมนะครับมันจะหอมนะครับหอมแล้วก็นุ่มนะครับเผือกหอมเนี่ย นี่นะครับผมก็เลย เอามาลองขยายเบิ่งนะครับนี่นะครับ ถามว่าเผือกนี่ปลูกง่ายบ่เป็นปลูกง่ายที่สุดนะครับแต่ว่าก็ต้องดูแลดีที่สุดนะครับเพราะว่าที่ผมเจอนี่ ก็จะเป็นหนอนลงนะครับ <coughs> หนอนลงแล้วก็เป็น เป็นใบเป็นจุดนี่นะครับคือจังเพิ่นเอิ้นว่า <coughs> ตากบตาอิหยังของเพิ่นเนี่ยนะครับเป็นโรคของเพิ่นนะครับแต่ว่า โคนเน่าใส่เน่านี่ของผมเนี่ย ปีที่แล้วเจอนะครับปีที่แล้วผมผมปลูกไปอยู่ใต้ ใต้กล่องเฟืองนะครับมันเป็นน้ำหึ่มมาที่นี่ มันเป็นน้ำหึ่มมาที่นี่ใส่มันเน่านะครับแต่ว่าที่ผมเอามาปลูกปีนี้ยังไม่เจอนะครับเจอแต่หนอนนะครับเพราะว่าปีนี้ฝนดีนะครับพี่น้อง ปีนี้ฝนดีหนอนลงหลายนะครับนะ หนอนลงหลาย ผมปลูกเที่ยแรกนะครับสิบห้ามื้อผมห้องปุ๋ยขี้ไก่นะครับเนี่ย ห้องปุ๋ยขี้ไก่เบิดเลยนะครับ หลังจากเดือนหนึ่งผมก็ใส่ปุ๋ยเสมอนะครับว่าจะบ่ ผมว่าจะบ่เล่นยานะครับว่าจะบ่เล่นยา มันก็ได้เล่นนี่ก่อนนะครับเพราะว่า แต่ว่ายาฆ่าหญ้าผมบ่ได้ฉีดนะครับผมเข้ามาได้ยาเอาแต่ว่ายายาที่ได้ฉีดแน่ๆนี่พี่น้องที่ปลูกเผือกต้องได้ฉีดแน่ๆนี่ก็คือยาหนอนนี่นะครับเนี่ย ที่แรกผมก็ว่าจะบ่ฉีดนะครับคันบ่ฉีดผมยามันตายนะครับผมยามันกินเบิดเปียงนี่ผมเลยเอายามาฉีดคุ้มไปนะครับฉีดยาหนอนไปแล้วสองเทื่อพี่น้องก็ยังลงคือเก่านะครับเพราะว่าปีนี้ฝนดีมากเลยนะครับฝนดีแล้วก็หนอนลงไวนะครับผมก็เลยได้ฉีดไว้นะครับ นี่ครับแต่ว่ายาฆ่าหญ้าบ่ได้ฉีดนะครับฉีดยาหนอนฉีดสองเทื่อนะครับคันเอาอยู่ผมก็จะบ่ฉีดอีกเลยนะครับคันเอาบ่อยู่ก็ต้องได้เข้ามาฉีดนะครับนี่นะครับ เผือกปลูกง่าย ปลูกง่ายดูแลดูแลยากนะครับ ทั้งปีนี้ฝนดีปีที่แล้วฝน ฝนบ่ดีนะครับเผือกเผือกแทบบ่มีหนอนเลยนะครับแต่ปีนี้เผือกมีหนอนนะครับนี่นะครับ ของผมกับปลูกบ่หลายนะครับปลูกไว้กินเองนะครับบ่ได้ปลูกไปขายนะครับนี่ ว่าจะบ่เล่นยาบ่บ่เล่นบ่ได้เลยนะครับหนอนลงพี่น้องที่ปลูกเผือกจะฮู้ดีนะครับ ก็ต้องฉีดหนอนแน่นะครับ ฉีดหนอนทุกมื้อนี้ยาหนอนยาหนอนก็บ่แม่นก็บ่ได้ว่าเป็นเคมีโดยตรงนะครับทุกมื้อนี้ยาหนอนกับอินทรีย์ก็ยังมีนะครับออกมาหลายนะครับนี่ครับ อินมันก็จะเป็นยาหนอนอินทรีย์เคมีนะครับมันก็จะบ่แห้งต่อเคมีโดยตรงนะครับก็เลยฉีด คุมไว้นะครับใบก็ใหญ่ดีนะครับเนี่ยของผมอ่ะ ผมรู้เลยเป็นหยังมันผมซื้อนี่เป็นหยังก็สัตว์ข้างนะครับเนี่ยผมลงห้องปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ข้างล่างผมบ่ค่อยได้ห้องนะครับเนี่ย ขี้ไก่พี่น้อง เผือกอยู่นี่ก็จะได้พฤษภามิถุนากรกฎาพฤษภามิถุนาเกือบจะสามเดือนแล้วนะครับเนี่ย จะสามเดือนแล้วพี่น้องเผือกหอมนะครับ ปลูกง่ายนะครับพี่น้องท่านไหนอยากปลูกนะครับลองปลูกเบิ่งนะครับพี่น้องผมปลูกเดือนพฤษภานะครับผมก็จะได้ไปเก็บเดือนพฤศจิกาพอดีนะครับช่วงเกี่ยวเขามาหนึ่งกินเกี่ยวเขาพี่น้องช่วงนั้นจะหนาวพอดีนะครับ มาหนึ่งนะครับช่วงหนาวๆนี่โอ้หอมพี่น้องนะครับนะ เผือกหอมเนี่ยพี่น้องท่านไหนเคยกินเผือกหอมนะเคยหนึ่งเผือกหอมนะครับจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ รสชาติของมันนี่จะหอมนุ่มนะครับ แปลงไหนเนี่ยแปลงไหนที่บ่เล่นเคมีเลยเนี่ยผมบอกเลยพี่น้องหอมนะครับเผือกนี่จะหอมส่งกลิ่นหอมเวลาพี่น้องหนึ่งเนี่ยจะหอมมากเลยนะครับแปลงที่บ่ได้เล่นเคมีหลายนะครับ นี่ครับ หลังจากว่างผมก็มาเอาดายหญ้านะครับดายหญ้ากับกบเก่าคู่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเผือกนี่เป็นพืชที่ให้หัวบนดินนะครับให้หัวเทิงบ่คือมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังนี่สิให้หัวใต้ดินนะครับอันนี้เฮาก็กบเรื่อยนะครับหัวมันจะใหญ่ขยายออกเรื่อยนะครับผมก็ได้เข้ามากบไว้นะครับ ผมเพิ่งให้ปุ๋ยไปช่วงเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับเป็นปุ๋ยเสมอแล้วก็จะ พอสามเดือนแล้วก็คือบ่ได้ให้อีกนะครับพี่น้องก็ปล่อยเพิ่นเจริญเติบโตเพราะเฮาให้ไปหลายเพิ่นจะ พี่น้องผมเข้าไปว่ามันจะแข็งจะเงี้ยนะครับหลังจากสามเดือนแล้วเฮาก็บ่ให้นะครับยาเฮาก็บ่ได้ฉีดเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่นะครับพาพี่น้องเขามาเบิ่งเผือกหอมนะครับแปลงผมปลูกไว้นะครับปลูกไว้กินเองนะครับ เอาสำหรับท่านนี้พี่น้องท่านไหนที่ศึกษาเรื่องเผือกหอมอยากปลูกเผือกหอมก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปลูกง่ายครับปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วเฮาก็ต้องเอาใจใส่เพิ่นแหน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงได้ผลผลิตช่วงที่เฮาได้นึ่งกินเนี่ย หอมสุดยอดนะครับพี่น้องเอาสำหรับท่านนี้นะครับกับพาพี่น้องเขามาเบิ่งเผือกหอมนะครับที่ผมได้ปลูกไว้ ก็บ่มีหยังหลายนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่กันแล้วกันเด้อครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ